อีซูซุโค้วยู่ฮะพร้อมเดินเคียงข้างคุณมุ่งหน้าพัฒนาธุรกิจไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนส่งขนาดเล็ก ที่เริ่มจากรถกระบะคันเดียวไม่เคยมีประสบการณ์กับรถบรรทุกมาก่อนอีซูซุพร้อมให้คำปรึกษาตลอดการทำธุรกิจ
แล้วบังเอิญครับว่าจำได้ว่าน้องเขาอยากได้อีซูซุก็เลยเรามาดูเพราะว่าจริงๆอ่ะเขาก็ได้ราคามาแล้วล่ะ แล้วก็ลองมาเข้ามาสุ่มถามดู
ค่ะ
ปรากฏว่าบริการดีมากแล้วก็
อืมขอบพระคุณค่ะ
ราคาดีมาก แนะนำให้มาเจ้านี้เลยนะครับ ครับ
มีคันที่สองไหมคะ
ก็ไม่แน่นะเพราะรถเราซื้อเยอะมากอ่ะนี่เพิ่งออกไป3คันมั้ง
อีซูหมดเลยใช่ไหมคะ
เป็นอีซูซุ คันหนึ่งที่ออกไปนี่คันนี้เป็นอีซูซุคันที่2แล้วแล้วนี่มีอีซูซุอีกคันหนึ่งเห็นไหม
ค่ะ อ๋อมันเป็นมิวเท่ากับเป็น3คันใช่ไหมคะเท่ากับ
อีซูซุที่ออฟฟิศเป็น3คันละ
เท่ากับมีมิวคันหนึ่งแล้วก็รถอเนกประสงค์2คันที่ลูกค้าใช้อยู่อะค่ะ
อืมครับ
อีซูซุโค้วยู่ฮะพร้อมเดินเคียงข้างคุณมุ่งหน้าพัฒนา